รักสามเส้ากลับมาฮิตอีกครั้งพาชีวิตเบนซ์พริกไทยพลิกผันงานจ้างแน่น เพลงดังรักสามเส้ากลับมาสร้างความฮือฮาอีกครั้งโดยเฉพาะในหัวเมืองใหญ่ทั่วประเทศทำให้เบนซ์พริกไทยหรือดริณทร์รัฎ มีนะวาณิชย์อดีตศิลปินดังแห่งยุค เก้าสิบ ณ บ้าน อาร์ เอส เจ้าของเพลงฮิตติดหูกลับมามีงานแสดงคอนเสิร์ตและงานอีเวนต์ติดต่อเข้ามาอย่างต่อเนื่องทั้งในประเทศและต่างประเทศ รักสามเส้ากลับมาฮิตอีกครั้งทำไม หลังจากวางไมค์ไปแล้วร่วมสิบปีเพื่อไปสร้างครอบครัวเบนซ์พริกไทยกลับมาพร้อมกับกระแสความนิยมของเพลงรักสามเส้าที่กลับมาเป็นที่นิยมอีกครั้งทำให้หลายคนตั้งข้อสังเกตว่าทำไมเพลงนี้ถึงกลับมาฮิตอีกครั้ง มุมมองของชาวเน็ตพากันวิเคราะห์ว่าอาจเป็นเพราะเพลงนี้มีเนื้อหาโดนใจคนรุ่นใหม่ที่กำลังเผชิญกับปัญหาความรักในยุคปัจจุบันนอกจากนี้บางคนยังเชื่อว่าการที่เพลงนี้ถูกนำกลับมาเล่นในสื่อโซเชียลอย่าง TikTok ก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เพลงนี้กลับมาเป็นที่นิยมอีกครั้ง ชีวิตพลิกผันเบนซ์พริกไทยงานจ้างแน่น จากการกลับมาฮิตอีกครั้งของเพลงรักสามเส้าทำให้เบนซ์พริกไทยมีงานแสดงคอนเสิร์ตและงานอีเวนต์ติดต่อเข้ามาอย่างต่อเนื่องทั้งในประเทศและต่างประเทศซึ่งเบนซ์พริกไทยเองก็รู้สึกดีใจและขอบคุณแฟนเพลงทุกคนที่ยังคงให้การสนับสนุนมาโดยตลอด มุมมองของชาวเน็ตบางคนเชื่อว่าการกลับมาฮิตของเพลงรักสามเส้าอาจเป็นการวางแผนล่วงหน้าเพื่อโปรโมทผลงานใหม่หรืออาจเป็นการสร้างกระแสเพื่อเรียกความสนใจจากแฟนเพลง เบนซ์พริกไทยจะกลับมาทำเพลงใหม่ไหม เบนซ์พริกไทยได้เปิดเผยว่าตอนนี้กำลังคุยกันอยู่ถึงเรื่องทำเพลงใหม่ออกมาให้แฟนเพลงได้ฟังกันโดยยังไม่แน่ใจว่าจะทำเป็นแนวไหนจะเป็นสไตล์พริกไทยหรือแนวเพลงที่หลากหลายเพื่อตอบสนองความต้องการของแฟนเพลง มุมมองของชาวเน็ตบางคนเชื่อว่าการกลับมาทำเพลงใหม่อาจเป็นการฉวยโอกาสจากกระแสความนิยมของเพลงรักสามเส้าเพื่อสร้างผลกำไร สรุป รักสามเส้ากลับมาฮิตอีกครั้งพาชีวิตเบนซ์พริกไทยพลิกผันงานจ้างแน่นทำให้หลายคนตั้งข้อสังเกตว่าทำไมเพลงนี้ถึงกลับมาฮิตอีกครั้งและเบนซ์พริกไทยจะกลับมาทำเพลงใหม่หรือไม่